ก็เอากำนันเป๊าะสั้นๆนิดหนึ่งนะเมื่อวานโฟนอินเข้ามาครบรอบเจ็ดสิบสองปี
กำนันเป๊าะก่อน ใช่ ค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่ากำนันเป๊าะเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนานแล้วว่ากันอย่างนั้นเพราะว่าทางกำนันเป๊าะเนี่ยไปโดนคดีแล้วก็โดนคำตัดสินว่าจะต้องถูกควบคุมตัวเนี่ยนะคะปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของกำนันเป๊าะก็เลยมีบรรยากาศที่บ้านแสนสุขของชลบุรีค่ะคุณสตินคุณปลื้มภรรยาคุณสมชายคุณปลื้มหรือกำนันเป๊าะลูกๆเปิดบ้านนะคะต้อนรับแขกผู้มาร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบเจ็ดสิบสองปีอุ้ยเขาบอกว่ามากันเป็นพันคนนำกระเช้าของขวัญมาอวยพรด้วยเขาก็ยังคงเคารพรัก
ครับ
เขาบอกว่ากำนันเป๊าะเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของชาวชลบุรีถือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่สร้างความเจริญให้เทศบาลเมืองแสนสุขชายหาดบางแสนนะกำนันเป๊าะเองก็โฟนอินขึ้นมาที่โทรศัพท์มือถือคุณสนธยาค่ะบอกว่าขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานวันเกิดในปีนี้ทุกคนที่ยังไม่ลืมกันแม้จะไม่ได้อยู่ที่บ้านตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยขอฝากกลุ่มเรารักชลบุรีที่มีนายสนธยาเป็นหัวหน้ากลุ่มในการเลือกตั้งสสครั้งต่อไป
อืม โอ้หายไปตั้งนาน
พูดมาสั้นๆไม่เยอะ <laughs> ช่วยลูกชายหาเสียงไปด้วยในตัว
ชาวบ้านบางส่วนก็คิดถึง
ใช่
รวมทั้งศาลก็คิดถึงด้วย
เจ้าหน้าที่นะ
<laughs> แต่ลูกๆเขาเก่งไงพวกคุณสนธยาคุณวิทยาเขาเก่งเขาบริหารพัทยา
ค่ะ บางแสนนะ
ชลบุรีโอ้โหบางแสนฮะเก่งฮะก็บริหารก็เป็นคนใหม่ไฟแรงอ่ะและมีการศึกษาดีด้วย
ดีมาก ค่ะ